สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานช่างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับอธิบายลักษณะการใช้งานเครื่องมือที่ใช้ในงานช่างแต่ละประเภทนะครับ ได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อที่สองครับอธิบายลักษณะ ในการใช้อุปกรณ์งานช่างนะครับทำงานให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับ ข้อที่สามครับ มีเจตคติที่ดีนะครับ ต่อการใช้อุปกรณ์งานช่างนะครับ เรามาดูนะครับลักษณะของงานช่างนะครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างตามรูปภาพด้านบนนะครับ จากรูปภาพนะครับจะสังเกตได้ว่ามีเครื่องมือหลากหลายประเภทนะครับ มีทั้งเลื่อย มีทั้งระดับน้ำนะครับ มีประแจ มีคีม มีค้อน มีไขควง มีบันได มีแปรงนะครับ ส่วนการใช้งานเครื่องมือช่างนะครับ ดูได้จากคลิปวิดีโอต่อไปครับ เชิญครับ ส่วนวิธีการใช้งานเครื่องมือช่างแต่ละประเภทนะครับ สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอต่อไปครับ
อุปกรณ์และเครื่องมือช่าง หนึ่ง กรรไกร กรรไกรใช้สำหรับตัดกระดาษ สอง มีดคัตเตอร์ มีดคัตเตอร์ใช้สำหรับกรีดกระดาษ สาม เลื่อย เลื่อยมีหลากหลายชนิด เลื่อยลันตา เลื่อยคันธนู เลื่อยไฟฟ้า ใช้สำหรับเลื่อยไม้ สี่ เลื่อยฉลุ เลื่อยฉลุ ใช้สำหรับเลื่อยไม้ที่มีขนาดบางๆ เหมาะกับการทำลวดลายต่างๆ ห้า สว่าน สว่านใช้สำหรับเจาะไม้ เหล็ก ปูน หก ขวาน ขวานใช้สำหรับผ่าฟืน เจ็ด ค้อน ค้อนใช้สำหรับตอกตะปู แปด ตะปู ตะปู ใช้สำหรับยึดติดวัสดุชนิดต่างๆ อย่างเช่นไม้ เก้า ไขควง ไขควงปากแฉก ไขควงปากแบน ใช้ขันสกรูหรือคลายสกรู สิบ ประแจ ประแจใช้สำหรับขันหรือคลายน็อต สิบเอ็ด คีมปากจระเข้ คีมปากจระเข้ใช้สำหรับจับชิ้นงาน ดัด บิด หรืองอชิ้นงาน สิบสอง ตลับเมตร ตลับเมตร ใช้บอกระยะ กว้าง ยาว ความสูง ความหนาของวัสดุชิ้นงาน จบไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
สำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ เขียนรายการเครื่องมือช่างนะครับ พร้อมทั้งบอกหน้าที่ของเครื่องมือช่างแต่ละประเภทนะครับ ไม่น้อยกว่า ห้า ชนิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ